โอ้ โอละนอ ละปันวันได้แก้มเจ้าปันวันนี่ละนักล่ำกันทั้งภาคอีสานโวหันทาที่ลำก็มีคนชมนิยมตามสมัยในแดนอีสานเรือน้ำคำผ้านักกีฬาสำคัญเคยเป็นหมอลำกันมานานแล้ว โอ้ยละนอ ละนอนนาย เดี๋ยวนี้นอนายจังฟังเก่าแน่ผู้แสผู้ใช้พวกที่ท่านทั้งหลายหญิงชายทุกภาคจงฟังบทฟังบาทพวกนั่งข้างหลังฉันสิเบาให้ฟังเรื่องผู้ใช้สัวฉันว่าหญิงดีกว่าเบาตามความจริงใช่ต้องเสียเปรียบจริงเสียเปรียบหลายทาเพราะหญิงเขามีค่าตั้งพันสองพันฟ้าผู้ใช้ยังมันบ่มีค่าขายบ่ได้พ่อหาพ่อเครื่องสตางใช่ต้องเสียเปรียบนางในตอนเป็นทาสผู้หญิงรู้ตนศาสตร์เขาให้นอนนำเพิ่นในเบาม่อมม่อมว่าเพิ่นเป็นแกวัดฟ้าแต่โตดับโตดีฉันเป็นขาหีการงานทุกตานักซื้อเบาบอบาต้องสู่บืนตายฟันเขาจังไงนอนลงให้เจียนเอาเด้อก็มันจะเห็นหูขี่หูเหี่ยวของเขาการงานหนักหรือเบาต้องผู้ใส่สู่เมียมีทางนอนอยู่บ่อยากบ่ซ่ามีทางนอนสะบัดขาบ่ได้ลำบากถ้ามีผัวบ่อยากอยู่สุขสบายหญิงหลดพ่อปัดไม้ตีนสี่มือสี่งานจิตจิตกี่ปีให้ผู้ใช้ทำเมียเปรียบเหมือนผู้นำผู้มีอำนาจผัวโดยฐานเป็นทาสบ่รู้สึกตัวใดใดกับผัวเตาะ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 หาผีผักผีเพาะหาเลี้ยงหาเกลือส่วนผู้เมียเขาหลดมีทางอยู่ผัวต้องหามาสู่หาเงินหาคำเมียเป็นผู้เก็บกำเงินทองของใจผัวทำได้ทุกไฟบ่ได้ขัดขินแม่นสิฝนตกดินฟันได้ก็ได้แข่งกันเอาเด้อว่าแต่เมียได้แต่งไปใส่ต้องไปแม่นสิแดดฝันใดหอนเว้ยบ่ว่าผัวขี่ขันเมียดาเมียต้องเมียตีผู้ล่างคนเกียดให้เมียแล้วหนีหอบหมอนหอบสาดหนีได้สองสามวันได้ก็เปิดลาดลาดมาเหนียวมาว่อนย่อมให้เจ้าขดสอนไม่เอาเราขวดบ่มมงามขาสวดของผู้หญิงดียากปานใดกับบ่ตีสู่เว้าสันตัวนั่งจังว่าใช่ตัวใช่เป็นขาหีพวกผู้หญิงเฮาดีพ่อแห้งแล้วมูผู้ใช้ขันมาสู่ใส่มันลงใส่ใครอยู่ที่ผู้หญิงเขาบ่ใช่แกงขี่ถูกผู้มันบ่ดีเขาสิใส่บักเกเขาสิใส่แกงขี่สมพื้นผู้ชายเจ้าสมพอควรมวนไว้สากอนเท่านี้นะ